สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคน
สวัสดีครับ
พบกับปานิดกับลูกชายกับทางช่องม๊า พา Eats นะคะ วันนี้ ชวนเพื่อนๆพี่น้องมากิน
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าตีนไก่
น้ำยาป่าปลาร้าตีนไก่
น้ำยาป่าปลาร้าตีนไก่ลูกชิ้น
ก็ น้ำยาป่าข้นๆ
ข้น
ใส่เนื้อปลานิลเข้าไปด้วย
เนื้อปลานิลใส่ปลานิลไป
สี่
4 ตัว
สี่ตัว น้ำข้นแล้วก็เข้มข้นมากเข้มข้นมาก
<laughs> ข้นมากเลยค่ะ ใช่
แล้วก็มี
วันนี้ก็
วันนี้มีผักอะไรบ้าง
มีผัก
อ่ะ
มี นี่อันเรียกผักชีลาวผักชีลาว
ผักชีลาว อืม
กะหล่ำปีถั่วงอกผักกาดดองแล้วก็
กะหล่ำปี
ผักกาดอะไรสักอย่าง
ผักกาดแก้วอะไรสักอย่างนะน่าอาจจะใช่
ผักกาดแก้ว ค่ะแล้วมีถั่วพลูผักบุ้งลัวก
ถั่วพูผ กบุ้งลวก อ่ะโอเคกินกันเลย
มากินด้วยกัน มากินกันเลยค่ะ
โอ้ เข้มข้นมากวันนี้บอกเลย
ข้นมากปลานิลต้อง4
น้ำยาปลาแบบ
ตัว
น้ำยาป่าแบบอือหือ
ข้นมากเลยค่ะไง
อืมครับ
ไง
โหนี่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะเนี่ย
ข้นเนื้อปลาทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
เป็นไง
อืมอร่อย อืมดูตีนไก่
ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ
ตีนไก่
ส่งเลยนี่
อืม
เปื่อยไหม
อืม
ต้องยืนสาว
อืม อืม อร่อยอ่ะ ฝั่งตัวเองก็มี ฝั่งนู้นอีก
ข้นมาก
อืม ใส่เลยนะ
ผักชีลาว
เดี๋ยวนะ ชีลาวต้น
ต้นงามมาก
งามจริงๆ หิวมาก
<laughs> เป็ด
อร่อย อร่อยมากด้วย
ข้นมากเลยเนาะเข้มข้น
ข้น เคล็ดลับอยู่ตรงเนื้อปลานี่แหละเอาไปตำข้น ใส่ผักเข้าไปแล้วก็กินได้เลยนะแม่ กินในจาน ใส่ผักกาดดองไปนะ
ผักชีลาวกินมันเลยเนาะ
ลองกินไอ้ผักกาดแก้วนี่หน่อยสิเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้ว่าเรียกผักกาดแก้วหรือเปล่านะ เคยเห็นอยู่
กินกับผักอะไรก็อร่อย <laughs> กินผักกาดดองก็อร่อย
ผักกาดมันกรอบเนาะ แล้วก็อร่อยด้วย
กินเป็นยังไงบ้าง
มันกรอบมันกรอบกรอบ แล้วก็ มีกลิ่นของผักของตัวมันเองอะหน่อยๆไม่ขมไม่ฝาดอะไรเลยนะ
อืม
เข้ามา
อืม
เริ่มไม่คุยกันละ
<laughs>
<laughs> เริ่มไม่คุยกันละ ขอกระดาษนะ วันนี้ กินเลอะเทอะไปหมดละ อร่อย
อร่อย ข้นมาก
อืม อร่อย ผักใส่เข้าไป อืม
ไม่ว่าผักชีลาวมันเลยนะกินมัน
เอาน้ำมาใส่อีกก็ได้นะแม่ มีน้ำนะ
ได้ได้ได้ น้ำแห้งไปละใส่น้ำหน่อย
อืม ราดผักนะ นั่นแหละ อืม
เข้มข้นดีจัง ยังร้อนอยู่ข้างล่างยังร้อนอยู่เลยไหม
อืมยังร้อนอยู่เลย
ข้างบนโดน <laughs> โดนแอร์ข้างล่างร้อน จะได้ไหม
อืม แม่เชื่อไหม ตอนแรกไม่กินผักชีลาวเลย กินไปครั้งแรก ทำไมมันเหม็นเนี่ย มัน
<laughs> มันขิวๆ
เออมันขิวจัง
แม่ว่าแม่เอาขออนุญาตเอาผักออก
อืม
ดีกว่า
ทำไมมันขิวจัง
ไปทางนี้
พอกินครั้งที่สอง
มัน
มันอร่อย
เคี้ยวมันอร่อย
เลยหลังจากนั้นมาก็ กินขนมจีนต้องมีผักชีลาวอร่อย
ชอบ <laughs> เกินปากแม่ไหม
อืม
งามจริงเลยนะ
อืม อืม ไม่กระดูก อร่อย
กินกับผักกาดก็อร่อยนะ
อืมอร่อยอร่อยผักกาดดอกโรยเลย อร่อยดี กินได้ทุกผักเลยนะบอกเลย ใช่นะ
เผ็ด <laughs> แม่เผ็ด
อืม มันก็มีรู้สึกมีกลิ่นขิวนิดๆนะ
ขิวๆของผักอ่ะ
นิดๆเพิ่งเคยกินทีแรกเลยผักอันนี้ แต่น่าจะกินง่ายกว่าพวก <laughs> สะเดานะ อืม อืมเปื่อยเปื่อยเปื่อยเลย จับมาติดนิ้วเลย อืม อืม อร่อย
แม่เผ็ด เผ็ดแต่ก็กินได้
ขอเพิ่มอีกแผ่น
กระดาษเหรอ
กระดาษครับ
ให้สองแผ่นเลย
ใช้เปลืองปากใหญ่
<laughs> เอากระหล่ำปีไหม
ถั่วงอกไหมอ่ะ
ใช้ตัวเขียว พอออกมาก็มาเรียกถั่วงอก
ถามดีจริงๆไปซื้อที่ไหนมา ต้นใหญ่มาก ว้าวว้าว
ไม่เผ็ด เผ็ดแต่ก็อยากกิน
ดูดมันนะตีนไก่เนี่ย แต่ว่าอยากกินจริงๆแน่ๆปกตินี่กิน เส้นนิดนึงก็
ปกติซื้อกิน
ยอมแล้ว
นิดนึงก็ อิ่มละนี่อร่อยอ่ะเข้มข้นเลย เผ็ดนะขนาดแม่เผ็ดนะเนี่ยแม่ยังจะกิน อยากกิน งามไม่รุนนะ
อืม อืม
แม่เผ็ด เป็นไง
อื้อหือ ถูกใจ
<laughs> วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ ต้องขอตัว ลาก่อนนะคะ พี่ๆน้องเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านิดกับลูกชายนะคะ พี่น้อง เอาไว้ป้านิดกับลูกชายก็จะหาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาให้ชมกันใหม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ